สวัสดีครับ
เปลี่ยนชื่อไหมวันนี้
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ชื่ออะไร
พีรัตครับ
ฮะ
พีรัต
ตกลงชื่อพีรัชแต่ว่าไม่ใช่อาชิระเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะครับ พีรัชสอนขับรถยนต์แสดงว่าคนนี้นี่เองที่เป็นเจ้าของกิจการ
ใช่ครับ
ขับว่าเป็นปะเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย ความเป็นมายังไงเล่าให้ฟังดิขับตั้งแต่เมื่อไหร่
ป ห้า
หมูเปล่า
ยิงโกหกไหมล่ะ
ฮะ
ไม่ได้โกหก
อ้าวไม่ได้โกหกนะครับพีรัช นี่รถใคร
ครับ
ฮะรถใคร
รถรถใหม่ครับ
รถใหม่ซื้อมาเมื่อไหร่พีรัช
ซื้อเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วครับ
ที่ที่แล้วนะครับได้ข่าวว่าจะทำรายได้เดือนละเท่าไหร่นะที่วางเป้าไว้
แสนห้าครับ
เดือนละแสนห้านะครับเจ้าของกิจการอายุเท่าไหร่เนี่ยมีเจ้าของกิจการเนี่ย
สิบสามครับ
เอาสิบสามสิบสามยังไม่ถึงดีเอาไปโชว์นะครับเดี๋ยวจะหาว่าโม้ ไอ้พีรัชนะครับ เจ้าของกิจการเด็กอายุสิบสามเรียนแบบเท่าแก่น้อยนะครับ มีรายได้เดือนละแสนห้า นะครับ ขับรถยี่ห้ออะไรพีรัช
มิซูครับ
มิตซูบิชิรุ่น
ท้ายโด่งครับ
มิตซูมิตซูมิตซูไทยเบน
อ๋อแล้วท้ายเบน
เอาไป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 อย่าอย่าโม้มากนะครับ
เอาที่ท้ายโด่งไม่ใช่
ไทยเบนเอาเอาเริ่มเลยครับ ไปเดินรถให้คุณพ่อดูก่อนนะครับ ถ้าเจ้าของกิจการขับรถไม่เป็นก็ จบเพแล้วครับชีวิตนี้ อ่านะครับติดเครื่องยนต์เรียบร้อย เปิดแอร์ยัง
แล้วครับ
เอาไปเลยนะครับ จะขับได้ไหมครับไปดูกันครับพี่น้องครับ ไม่ต้องเดฟนะพี่รัตนะ เดี๋ยวเขาจะทึ่งในความสามารถนะครับ ไปเลยตรงไปเลย เข้าเสาอีกต่างหากบอกให้ตรงแล้วจะเข้ากลวยนะครับดูที่ว่าจะชนไหมอ้าวอ้าวไม่ไม่เข้าแล้วครับพวงมาลัยสวยงามครับมันไปแล้วสามแปดเก้าสี่ ถ้าใครขับไม่ได้ก็มาดู เด็กอายุสิบสามขับนะครับ อ่าเป็นยังไงผู้มาไกลสองหนุ่ม
โอ้โห ดีครับ ดีครับ
ดีนะครับ
ดีครับ
ให้แตกหรือเปล่าครับ
ไอ้แตกครับแตก
แตกนะครับ <laughs> สิทธิจารย์วัฒน์ ให้แตกนะครับ
ต้องแตกต้องแตก
จอม ให้กูเต่าแตกเปล่า ให้แตกดา ดานาวาร่านะครับ หายเข้าไปในซอกตึกแล้ว ไอ้พีรัต นี่แหละครับของจริงเลยครับ พี่น้องครับวันนี้ก็เพิ่งเปิดเผยสงสัยวันนี้วันดีนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลอุตส่าห์ปิดบังชื่อมาสนานครูเต่านี่ไม่ได้ชื่อพีรัตนะครับ นู่นพีรัตขับรถอยู่นู่นนะครับ เอาแม่เข้าป่าซะแล้วลูกชายเธอ มุดกำแพงซะแล้ว วันแรกรู้สึกจะปีนครับแต่วันนี้ขับนิซูไม่ปีนนะครับ เอาไปสัมภาษณ์กันนะครับ อายุธ กระจกลงหน่อย ยากไหมขับรถ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากใช่ไหม
ครับ
อันนี้มันลานเด็กๆเดี๋ยวขึ้นลานบนคิดว่าขับได้เปล่า
ได้
ขับได้นะ เอาไปเพิ่มความเร็วให้ดูหน่อย ขับอย่างมั่นใจปลอดภัยได้ถูกกฎนะพี่รัตนะ ไปแล้วโอ้โหเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มแล้วครับพี่น้องครับ ก็ว่างๆก็ให้ลูกชายหัดขับนะครับก็พอขับได้ถนนใหญ่ก็ออกมาแล้ว แต่ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อันตรายใช่ไหมครับ
นะครับอันตรายนะครับ
โอ้โหจะว่า
บรรยากาศลานบน เราก็จะสัมภาษณ์นักเรียนใหม่นะครับ น้องตายนะครับน้องตายบางขนุน รู้สึกประเนตเหลือเกินนะครับ กลัวโดนหนึ่งร้อยนะครับเสาล้มเมื่อไหร่ก็หนึ่งร้อยสะกิดเสายี่สิบ กลวยล้มห้าสิบ แมวกระจกลงแล้วยากไหม ยากวะ ยากนะกูเต่าแอบถ่ายคลิปไว้เนี่ย <laughs> เอาไปนะครับ
อ่า
ยากนะครับ
ยาก
ยากนะยากยาก